สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายเบิดสุคู่สุคนมาค่ะ มาเบิ่งดูนี่ยายน้อยพามากินหยังนี่ ป๊าด มามามา มาแซ่บๆนำยายน้อยจ้ะ ยายน้อยบ่ได้ลงคลิปสองมื้อแล้วค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่สาม ยายน้อยมาจัดสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ ปันกินเลย มาเด้อ มาเด้อ ป๊าด ลูกสตรอเบอรี่หยังคือใหญ่คักใหญ่แน่แท้ พริกเกลือเด้อค่ะเด้อ บ่มีบ๊วย ที่จริงมันต้องกินกับบ๊วยเนาะ ยังค่อยแซ่บ มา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  แซ่บๆ อยู่น้อยจ้ะ แซ่บขนาดเลย ว้าย ป๊าด หวานฉ่ำขนาดเลย ว้าว แซ่บขนาดเลย มาเด้อ แซ่บ ปีนี้เพิ่งจะได้กินครั้งแรกค่ะ พี่น้องป้องปายเบิดสุคู่สุคนมาเด้อค่ะ มากินกับยายน้อยแซ่บๆ จ้ะ บ่ได้ลงคลิปขายของทั้งเช้าทั้งแลงเลยค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ ยามมื้อเช้าก็ออกประมาณ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเข้ามา มาเฮ็ดของแล้วก็บ่ายๆ 3 โมงกว่า 4 โมงก็ออกไปอีกสองรอบ แซ่บ ฉ่ำ หวาน กรอบ ลูกใหญ่คัก ลูกใหญ่คักค่ะ ใหญ่หลายจนบ่ดมปาก สตรอเบอรี่รูปหัวใจ ยายน้อยบ่ได้ลงคลิปสองมื้อละ มื้อนี้มื้อที่สามละ บ่ได้แล้วค่ะ มันเป็นหน้าที่ของเฮา มันคือมันค้างคานี่แหละ ยายน้อยก็บ่จักสิลงหยัง ยายน้อยขายของได้ แต่ว่าจักสิเฮ็ดจั่งใด มันบ่มีผู้ถ่ายให้เนาะ บ่มีผู้ถ่ายให้เฮา มันก็ยาก คันมีผู้ถ่ายให้ มีตากล้องเนี่ย โอ้ย บ่ยากเลยอะ ถ่ายหยังได้เบิด เฮ็ดหยังได้เบิด เฮ็ดกับข้าวกับปลา ป๊าด เบิ่งหน่วยสตรอเบอรี่ซอยยายน้อย เปรียบเทียบกับนิ้วโป้ ปาด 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 บ่เคยกินหน่วยใหญ่ปานนี้จักเทื่อ ครั้งแรก ที่จริงยายน้อยมักกินกับบ๊วย กินกับบ๊วยแซ่บ อันนี้มันบ่มีบ๊วย รถเพิ่นขายเพิ่นบ่มีบ๊วยขาย ป๊าด งามขนาดเลย พู้นน่ะ อื้อหือ แซ่บค่ะ แซ่บขนาดเลย พริกเกลือ โอ้โห อื้อหือ ป๊าด จนว่าสิบ่หลมฮอดปากหน่วยใหญ่หลาย อื้อหือ บอกได้เลยคำเดียวว่า อื้อหือ สุดยอด แซ่บ แซ่บขนาดเลยค่ะ อมเปรี้ยวอมหวาน เปรี้ยวหน่วยนี้ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณ <coughs> เอฟซีเบิดสุคู่สุคน ที่เข้ามาชมคลิป ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ยายน้อยเนาะค่ะเนาะ ยายน้อยขอขอบบุญขอบคุณเบิดสุคู่สุคน วันนี้วันพระ บ่ได้ไปวัด บ่ได้ไปปล่อยปลาจ้ะ แต่ว่าใส่บาตรไปแล้ว ใส่บาตรไปแล้ว พระสององค์ เพิ่นย่างผ่านมา ก็เลยใส่มื้อเช้าไปขายของ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยว วันพระต่อๆ ไปจะค่อยไปเนาะค่ะเนาะ ปล่อยปลาจ้ะ ยายน้อยปล่อยไปแล้วหกรอบแล้ว ยายน้อยก็สิปล่อยไปเรื่อยๆ ถ้ามีโอกาสเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ แซ่บ ป๊าด ยายน้อยสิกินเบิดบ่นี่หัน ถาดใหญ่ปานนี้ อย่าบอกเด้อว่าสิกินเบิดถาดนี่ฮะ อื้อหือ บอกได้เลยคำเดียวว่า อื้อหือ แซ่บ ฉ่ำ หวานกรอบ พู้นน่ะ ป๊าด คลิปนี้ก็สิบ่ยาวเด้อจ้ะพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน พอแล้วจ้ะ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน ญาติพี่น้องทั้งหลายเนาะค่ะเนาะ พี่น้องทั่วโลกจ้ะ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว ทั้งเมียนมา ทั้งประเทศลาว ทั้งญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลเข้าบัญชีเนาะค่ะเนาะ มีสติก็มีสตังค์ สติบ่ยังสตังค์ก็บ่มี เพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนมีสติเนาะ ทุกคู่ทุกคน ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ยายน้อยก็ขอขอบบุญขอบคุณเบิดทุกคู่ทุกคน ขอขอบคุณเบิดกำลังแรงใจ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง FC เบิดทุกคู่ทุกคนค่ะ สวัสดีจ้า อิ่มแล้วจ้า เอาสตรอเบอรี่หน่วยใหญ่ๆ มากินอ้าง FC บ๊ายบายจ้ะ